ห่วย มันเป็นคู่หวยมันสินะ คู่ตัวนี้มันรองมันสินะ คู่คู่ดีนะ ความคิดว่าสิเอาดินเอาดินเข้าถมถมถมให้เป็นคู่ซะก่อน
ครับ
คู่สูงๆบัดนี้พอ ฝนผ่านไปปุ๊บดินเพิ่นก็สิแน่น เพิ่นคือจังแบบสถานการณ์ตอนนี้คือดินเพิ่นแน่น
อ๋อ ครับ
อ่าพอดินเพิ่นแน่นพอดินเพิ่นแน่นในสถานการณ์แบบนี้ดินก็มั่นใจได้ว่าดินเพิ่นแน่นแล้ว นี่นี่คือดินแน่นแต่ว่าคันเฮาปล่อยสูงขึ้นไปปุ๊บบัดพอดินแน่นเป็นคู่เป็นนั่นไปเรียบร้อยเลย บัดนี้ยามมันนั้นเอาผ้าจีวรเฮาบัดพอแน่นเรียบร้อยผ้าจีวรเฮาเลย สุบน้ำปูนโอ้ปึ๊บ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 ยาวมาเลยบัดเฮ็ดเก็บติดเลย
อืม อ๋อ
เอาหัวมาขึ้นพี่ เอาหัวมาขึ้นพี่
ครับผม
มาปั๊บ คนมาไหว้บัดนี้ ถ่ายรูปมาหัวหน้าที่ใหญ่อยู่สิปั๊บได้ทั้งสิมได้ทั้งหน้า
อ๋อ
<laughs> หน้า
ถ่ายรูปมา
อ่า
ขึ้น
โชว์สิมโชว์หน้าอ่า
ขึ้น ครับผม
อ่าโชว์หน้าหน้าเป็นน้ำจังซี่ยามน้ำยามน้ำก็สิน้ำจังซี่ ช่วงนี้บัดยามม่วนม่วนมันสิเป็นน้ำแต่ม่วนมันเสียออกเบิดมันอ่า เสียออกเบิด
อ๋อ
ปืนไปสิ อาณานิคมแถวนี้
อันเทิงๆเป็นเป็นเป็นอิหยังครับนั่นเป็น เป็น เป็นข้อความหรือเป็นอิหยัง
เอ่อ อาจารย์เอาไม้ไม้ไม้มันปลาไม้กันเก่านะม้วนหน่อยนะมาแกะอิติปิโสภควาอะระหังสัมมาสัมพุทโธวิชาจารณะสัมปันโนสุขโตโลกวิทูนุตตโรปุริสธรรมสารถิสัทธาเทมนุสนังพุทโธภควาติ สวากขาโตภควตาธัมโมสันทิติโกกาลิโกหิปัสสิโกอุติจังซี่นะสุปฏิปันโนอ่านี่ม้วนนี้เป็นของพุทธคุณธรรมคุณสังฆคุณที่เอามาติด
อ๋อ อ๋อ
อืม ติดอัน
อ๋อเป็นอิติปิโส
อันนี้ แม่น
ครับ
มานี่ฝั่งนั้นฝั่งนั้นจะเป็นคาถา คาถาของหลวงปู่ตุ่มอยู่ฝั่งนั้นพุ่นที่อันหลวงปู่ตุ่มไปอันนั้นน่ะมันก็สิคาถาคาถาเพิ่นสี่ร้อยกว่าอักขระกัน
ครับ ครับ อันนี้เป็นเป็นตัวถ้ำอีสานหรือว่าเป็นเป็นขอมบาลีครับ
ตัวถ้ำอีสานอ่า
อ๋อ ครับผม
ตัวถ้ำอีสาน ซึ่งจากอันนาอันนี้เฮานี่ นาอันนี้เฮามันเป็นนาแปดนี่ ไม้แป้นทรายเชิงชายเฮานี่เป็นนาแปด วันนี้นาแปดวันนี้โตคาถาหมดเนี่ยอิติปิโสมันสิมีตัวห้อยนะอิติปิโสภควาอะระหังสัมมาอ่าสัมมานี่มันเป็นตัวหนังสือมันห้อยอ่ามันเป็นตัวถ้ำเฮามันสิเป็นตัวห้อยนะ
ครับ
อ่าบัดนี้เมื่อตัวหนังสือมันห้อยมันเป็นตัวถ้ำบัดนี้คันเฮาสิมาเขียนแบบสัญลักษณ์บาลีมันผัด อ่ามันสิเป็นตัวถ้ำถ้ำเขียนบาลีจังซี่นะคือจังอ่าอันภาษาไทย ภาษาบาลีอักษรไทยอะนะนะโมกับนอนนอหนูสระนอหนูบ่มีสระอานะนอหนูสระโอมอมอนะโม
ครับ ครับ
ตัสสะกับตอเต่าสอเสือจุดใต้สอเสืออ่าสอเสือนะตัสสะจังซี่นะแบบนี้เขาเอิ้นว่าอ่า
อ๋อ
บาลีอักษรไทยบาลีขั้นที่มาเขียนจังซี่บาลีอักษรธรรมอ่าแต่ว่าบัดนี้อาจารย์เขียนเป็นตัวอักษรธรรมเลยนะมันเลยมีตัวหอยพอพอมันมีตัวหอยเกิดขึ้นมานี่ในในยวนมีตัวหอยขึ้นมามันเลยบังคับให้ตัวหนังสือมันหน่อยอืม
ครับ อ๋อ
ตัวหนังสือมันเลยหน่อยบัดเนี้ยมึงไม่สิปุ๊บมันเลยบ่เด่น
ครับ
บัดเฮาเบิ่งฟังทั้งพุ่นบัดนี้ ม้วนม้วนตัวนั้นมันจะโตบ่หอยอ่าอย่างเช่นอันสัมมาสัมมาสอเสือมันก็ต้องมีไม้หันอากาศมีอ่ามีตัวสะกดอยู่ข้างดุมสินะสัมมาสัมพุทธอ่ามันสัมพุทโธจังซี่พวกจังซี่อ่าอนุตตโรจังซี่นะมันก็มาสิอโลกัสสาโลกัสตัวหนังสือมันน่ะวันนี้ม้วนฟังทั้งสี่เลยเลยเอาคาถาที่มันมันเป็นคาถาเป็นโตเป็นโตเลยนะมันจะบ่บ่บ่ค่อยมีตัวสอนมันเลยเฮ็ดให้ตัวหนังสือมันใหญ่กว่าเก่าตัวหนังสือเฮาได้ใหญ่กว่าเก่าม้วนฟังทั้งนี้เออวันนี้ตัวหนังสือมันใหญ่กว่าเก่านะครับคาถาหลวงปู่ตุ่มสี่ร้อยกว่าโตอ่ามันก็สิมันแนมมันแนมกังเว้นได้ชัดกว่านี้ตะมะวะตังทะยะเนี่ยมันสิมีเป็นโตเป็นโตมันเลยตะมะวะตังทะยะตะมะมะคาตะเสยะตะมะสะจะตะมันสิไปจังซี่นะมัน
ครับผม อ๋อ ครับผม
ว่าแต่ละโตบัดนี้มันบ่มีตัวหอยอ่า
ครับอันเป็นเป็นคาถาอิหยังครับฟังพี่
หอยมันบ่ คาถาฟังทั้งที่เป็นคาถายอดสารพัดนึกของหลวงปู่ตุ่มอ่า
อ๋อ
มันจะมีสี่ร้อยกว่าอักขระยอดอันคาถาอันก็คืออันใส่ได้ทุกทาง
ครับ
ก็สิแม่นอีหลีนะมันสี่ร้อยก็โตสี่ร้อยก็
อ๋อ
อันม่วนอันเขาก็ยังมีนะโมพุทธายะนะมะพะทะจัปปะกาสะอิติปิกะวิติตัวเรื่องของอันของอันอันนี้ของหลวงปู่สวนก็อันนะมะนะมะนะอะจังซี่นะ
ครับผม
มันก็บ่หลายจังซี่นะแบบตัวหนังสือจังว่าโอ้ต้นนี้แล้วล่ะคือจังเอองามขึ้นอันกว่าเก่าเด้บัดนี้เออตอนที่แรกตอนที่แรกตอนนี้ต้นนี้บ่ทันแล้วบ่ทันได้ใส่ตีสีหน้าอาจารย์ยังว่าอืมผิดคิดผิดหรือคิดถูกเนาะก็เลยว่า
<laughs>
ว่าเพิ่มที่เพิ่มนี่นะมาจากตอนที่แนมกันอยู่นี่แนมจังซี่คืองามแล้วแนมมึงว่าอ่อนช้อยว่างามว่าว่าอันนั้นแล้วถ่ายรูปลงไปไผกับแบบว่าไผก็มักมักอันเลยนะบัดนี้บัดที่นี่แต่ว่าขี่รถมาแต่ทางไกลๆน่ะถนนมันสูงนะแนมมาหม้องนี้เอ๊ะมันบ่ได้มักเว้ยก็เลยเอาขึ้นอีกซะ
ครับ สัดส่วนไกลๆตอนแนมไกลๆสัดส่วนยังบ่มีหลังคาตรงกลาง
อาๆ อ่าบ่มีหลังคาตรงกลางบ่งามอ่าบัดนี้ก็เลยอันเอาขึ้นเอาขึ้นพอเอาขึ้นขี่รถมาแต่ไกลแนมบัดนี้เอองามเลยบัดนี้เพราะ
ครับ ก็เลย ส่งคนไทย
อ่าส่งได้เลยเอาตัวนี้ขึ้นบัดนี้บัดนี้ตอนตัวนี้บ่ทันแล้วมันก็ขึ้นมาซ้ำหนึ่งนี่มาเบิ่งเอ๊ะคิดผิดก็คือถือว่าเสียเงินแสนเสียเงินแสนนี่เนาะเฉพาะตัวนี้ซื่อๆคือ
<laughs> แนมแนม
ใช้คำว่าอา
แนมเบิ่งทางล่างมันคือจังบ่ใหญ่ปานใดเนาะครับเนาะ
อา อาๆว่าแต่ว่าบัดบัดพอแล้วล่ะบัดนี้บัดพอพอเพิ่นแล้วเพิ่นนั่นเพิ่นนี่ใส่ยังบัดนี้คันเพิ่นใส่อันเชิงชายเข้าไปใส่นั่นใส่นี่เข้าไปเออมันก็สิอันนั้นเออก็จั่งซี้
ครับ แต่ว่าผมว่าก็
อืม
ยิ่งใหญ่ยิ่งใหญ่
อา ไปเห็นว่าบ่ได้เสียเงินแสนถิ่มซื่อๆนะ
เอ๊ะ
เงินแสนเลยเอ้า ค่าทางเอ้ยค่าเฉพาะค่าของเดียวนี่ฟาดไปหกหมื่น หกหมื่นกว่า
โอ้ครับอันเฉพาะเฉพาะกลุ่มซุ่มตรงกลางนี่บ่
อ่า ซุมตรงกลางนี่น่ะอ่า
ครับเพิ่นสิมาใส่โครงเสริมเสริมโครงทั้งในนำเนี่ยครับเนาะ
อืมๆนี่มันก็มี
เสริมเพื่อรับความแข็งแรงเพิ่มขึ้นไปอีก
อ่า บัดนี้ ตอนนี้ก็คือ เพราะงานเขาขยายเฮานะนี่ขึ้นมานี่ก็ได้เสาเสาหกต้นนี่ก็จะ ขยายเสาให้มันใหญ่ขึ้นอีก
อ๋อ
อ่าก็ได้สั่งเหล็กพวกนั้น
ครับ
อืม
สิเบิ้ลเสาเข้าไปบ่ครับ
เบิ้ลเบิ้ลเสาขึ้นอีก
เบิ้ลเสาให้ใหญ่ๆขึ้นเนาะครับเนาะ
เฮ็ดให้ใหญ่ขึ้นอ่า อ่า โอ้ อ๋อ อ๋อ
โอ้บรรยากาศดีหลายครับ
อ่า นี่แล้วนี่ ลองคลองลองคลองนี่คือพญานาค พญานาคเขาจะมาจังซี่เลยเนี่ย ไปน้ำห้วยเลยนะ ปึ๊บไปเลย อ่าคู่จังซี่ล่ะเป็นพญานาคไปเลย
โอ้
ผมคู่เป็นพญานาค
ห่วยห่วยห่วยหน้าค่ายเนาะครับเนาะ
อืมห้วยนาคาย อืมนาคาย ตั้งชื่อ
อันนี้ก็สิไหลไปฮอดผุนเนี่ยเนาะครับเนาะฮอดเซ่วันนี้เนาะครับ
ลงลงแม่น้ำเซ
ครับผ่านวัดหนองเป็ด
แม่นบ่บ่ที่ว่าผ่านก็ก็บ่เชิงแต่ว่า
สะพาน
อ่าพระสะพานอยู่ก่อนฮอดวัดหนองเป็ดสะพานตัวนั้น
ครับ
อืม อืม ผ่านไป
แต่น้อยๆไม่ใหญ่ผมว่าอันสะพานนั้นเพิ่นตัวกันว่าเป็นผีเพิ่นก็แล่นหนีกันสนั่น <laughs> ไม่ใหญ่ผมอยู่วัดหนองเป็ดนะครับแต่น้อยๆเพิ่นเกิดอยู่หั่น